ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญารัตน์คนซื่อค่ะ ฉายาก็คือเจ๊ต่อยสั่งลุยค่ะ ธุรกิจตอนนี้ก็จะเป็นรถแมคโครค่ะ รับเหมาขุดสระถมที่ขุดคลองลอกคลองอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ใช้อยู่ก็คือ SUMITOMO ร้อยสามสิบ กับ SUMITOMO สองร้อยสิบ ค่ะ อ่า SUMITOMO ตัวร้อยสามสิบ ตั้งชื่อเล่นเขาว่าน้องโม่ค่ะ SUMITOMO ตัวร้อยสามสิบ งานโอเคค่ะ เขาจะเหมาะกับงานที่ค่อนข้างจะกำจัดเนื้อที่โดยประมาณ เช่นงานขุดลอกคลองอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวของเขาจะเร็ว สวิงเร็วหมุนตัวได้คล่องอะไรเร็วหมด หรือว่าจะตัดคันทัวร์ขึ้นที่สูงๆ เขาจะโอเคมากค่ะ อ่า ที่ทำมาก็คือจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ อ่า ถูกใจชาวบ้าน งานรับงานหนักได้อะไรได้ค่ะ คนขับโดยทั่วไปอะค่ะ เขาจะต้องใช้เวลานิดนึงแหละในการที่จะให้มันชินกับมือ แต่หลังจากนั้นถ้าเทียบเขาก็จะบอกว่านิ่ม การ การสั่งงานคือโอเค รถนิ่ม เสียงอะไรก็คือจะเบาค่ะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ปลายนิ้วสัมผัสอะ มันไปกับสิ่งที่ใจเขาต้องการอะค่ะ เหมือนการสั่งงานอะค่อนข้างจะเร็วค่ะ ถ้าพูดถึงระดับความชันอะ ชันกว่านี้เราก็เคยทำมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่มีปัญหานะ เพราะถ้าเทียบกับงานที่เราเจอเหมือน เหมือนเมื่อกี้ มันเหมาะกับตัวรถเขา เพราะว่าน้ำหนักรถเขาอะไม่ได้เยอะ อ่า แล้วก็จำกัดพื้นที่ เหมาะกับตัว SUMITOMO ร้อยสามสิบ มากค่ะ อ่า SUMITOMO ตัวร้อยสามสิบ ทำงานแค่นี้เหรอคะ จิ๊บจิ๊บค่ะ จริงๆหินใหญ่กว่านี้เขาก็ทำได้ อันนั้นคือเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าตัวปุ้งกี่ของเขาใหญ่ หินขนาดนั้นทำอะไรเขาไม่ได้ค่ะ ถ้าตัว SUMITOMO ร้อยสามสิบ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือประหยัดน้ำมันค่ะ อันนี้คือแน่นอนเลยถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เคยผ่านมานะคะ ประหยัดน้ำมันค่อนข้างจะเยอะค่ะ อืม มีน้องเขาแนะนำมาอีกรอบนึงอะค่ะ น้องเขาจะมีแมคโครค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเล่นหลายตัวหลายแบรนด์มาก เขาก็เลยบอกพี่ว่าลองดูตัวนี้นะ อ่า การทำงานโอเค สู้หินโอเค เพราะว่างานส่วนมากงานชาวบ้านที่เจอก็คือจะต้องสู้หินค่ะ ขุดบ่อ สู้หิน เขาก็บอกอะโอเค พี่ก็เลยลองดูอะค่ะ พูดถึงเซลล์เร็วค่ะ บริการดีมาก เอกสารเร็ว อ่า แจ้งคุณสมบัติของรถหรือว่าอะไรเร็วอะค่ะ แนะนำดีค่ะ อ่า ก็คือจริงๆคุยกันวันเสาร์ บอกว่าต้องการรถวันจันทร์ก็คือได้เลยค่ะ วันจันทร์รถย้ายมาให้เลยค่ะ อ่า น้องเขาก็จะให้รายละเอียด ทั้งหมดนะคะ ทั้งของตัวรถแต่ละรุ่น แล้วก็คุณสมบัติโดยทั่วไปอ่าแล้วก็อะไหล่ตัวที่จะมีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงรับประกันยังไงเขาจะแจ้งหมดค่ะ แนะนำหมดดีมากค่ะ เพราะว่าสะดวกเวลาเราต้องการอะไหล่คือวิ่งไปแป๊บเดียวค่ะได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือการบริการหลังการขายค่ะ ที่ถือว่ารวดเร็วนะคะ เวลาพี่โทรประสานงาน ช่างเขาก็จะรับงาน แล้วก็ตามมาดูแลให้โดยเร็วค่ะ จริงๆ SUMITOMO ร้อยสามสิบ นี่ไม่ใช่รถเล็กนะคะ เป็นรถขนาดกลางที่โอเคค่ะ ถ้าพูดถึงการลงทุน มันเป็นอะไรที่น่าลงทุนค่ะ เป็นการลงทุนที่หวังผลได้เลยค่ะว่า โอเค ก็ลองดูนะคะ บางคนยังยังยึดติดกับแบรนด์เดิมๆอะค่ะ อย่าคิดว่าของที่เรามีอยู่จะดี ลองตัวอื่นดูบ้างค่ะ มันมีที่ดีกว่าเหมือน SUMITOMO อ่ะพี่ลองแล้วถือว่าถูกใจค่ะ ไม่ผิดหวังเหมือนที่คิดไว้ค่ะ SUMITOMO เร็ว แรง ประหยัด ถูกใจเจ๊ต่อยค่ะ LEADWAY Lead to the best.